สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ตามสัญญานะครับผมวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมบางคนก็เล่นแล้วนะครับผมแต่บางคนก็ยังไม่รู้บางทีแบบว่า เทคนิค skill ของ homer นะครับผมมันชื่อ homer หรือเปล่านะ ตัวละครตัวใหม่นะครับผมหรือผู้รอดชีวิตคนใหม่นะครับผม homer นั่นเองนะครับผมที่เติมมา1เพชรนั่นเองอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมสำหรับคนที่ได้แล้วก็ลองเล่นดูนะครับผมก็จะเป็น ตัวละครที่ใช้โดรนในการต่อสู้เป็น skill ของเขานะครับผมก็คือโดรนตัวนี้นะครับผมปล่อยคลื่นไฟฟ้านะครับใส่ศัตรูนะครับผมก็คือระยะ 5 เมตรลดความเร็วเคลื่อนที่10% นะครับผมเป็นระยะเวลา3 5 5 5 5 วินาทีนะครับผมแม้3นาทีบ้าเลยลดอัตราการยิงด้วยเชดโดโคตรโหดนะบอกเลยนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราอัพกันให้สุดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปลองเล่นดูนะครับผมก็ตัวนี้ก็ดีเป็นเหมือนตัวแบบ search นะครับผม search ศัตรูนะครับผมนี่เลยก็อัพไปเลยนะครับผมชิ้นส่วนความทรงจำโหดๆแบบนี้โอ้โหเก็บมาแบบบ้าระห่ำนะครับผมอัพแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผม กับ homer นะครับผมก็คือแบบว่า จะพูดไงดีคือเป็นโดรนอะโดรนอะรู้จักโดรนไหมโดรนฉีดยาหรือเปล่า ไม่เป็นโดรนตัวน้อยๆนะครับผมกดปุ๊บมันจะบินออกมาตรงหน้าเราแล้วก็ถ้าเกิดเจอศัตรูปุ๊บมันจะพุ่งเข้าไปหาเลยนะครับในระยะนะครับผมไม่ใช่โปรนะเป็น skill นะครับผมโอเค ประมาณนี้เวล6นะครับผมก็คือปล่อยคลื่นไฟฟ้านะครับผม5 เมตรนะครับเดี๋ยวพี่ปลดล็อกตรงนี้ด้วย แล้วก็ลดอัตราการยิง 35 และลดอัตราเคลื่อนที่ 60โหโคตรโหดบอกเลยโดนเข้าไปนี่ขยับไม่ได้เลยนะครับผม อย่างโหดก็ใส่พี่จะลองใส่ทางด้านของโมโคเข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ก็คือเป็นการโจมตีถ้าเกิดโจมตีเป็นสมมติว่าปืนยิงจะ mark ใช่ไหมถ้าเกิดเป็น skill โดรนล่ะ ก็ระเบิดก็โดนก็เป็น mark นะแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นการ mark ด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ต้องลองดูเนาะความคิดพี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าใส่อะไรไปอีกนะแคลรี่โมโคแล้วก็เอาอะไรไปดีอ่ะระเบิดก็ได้อ่ะประมาณนี้เลย โอเคปาระเบิดแรงๆนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผม homer นะครับผมก็คือเป็นผู้รอดชีวิตคนใหม่นะครับผม1เพชรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมเพชรไปเติมเกมแบบฟรีๆก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะชุดก็ประมาณนี้พี่ก็ top up มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขอดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ท่าทางท่าเถิงเอากระเป๋าออกแป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวสร้างห้องนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนพี่มานะครับผมลองรีวิวกันดูนะครับผมคัสส่วนนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมพี่ก็ยังไม่ลองเล่นเลยนะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผมว่าจะดีแค่ไหนนะครับผมจะโกงไหมจะดีไหมยังไงก็ดีครับผมลองดูโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครก็ประมาณนี้ก็จะเป็นปุ่มกด skill พี่ซูมให้นะครับผมก็อ่ะนี่ไงเพื่อนพี่นะครับผมเพื่อนพี่ก็ไปตรงนู้นแล้วนะโอเคตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะกดเจ้าโดรนนะครับผมมันจะออกมาไล่ล่าไหมครับผมปึ๊บ จะเอาเลือดประมาณ50นะครับผมจะได้ตายง่ายๆและจบไวๆนะครับผมนี่ดูพุ่งไปฟิวไปแล้วมันวิ่งไปเลยอะชนตุ้ม25นะครับผมเป็นไงคือชนน่ะเปิดหัวเลย damage 25นะครับผมแล้วก็จะลดอัตราการเคลื่อนที่ด้วยนะครับผมแล้วก็ลดอัตราการยิงอีก 35% นะครับผมเอากระตุกกระตุกเอาตายวอ เอายังไง ชิวๆไปดีแค่ทดสอบคือวิ่งไปพอชนปุ๊บจะเป็นระเบิดนะครับผมมาเดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับผมก็คือลองดูระยะนะครับผมว่าไกลขนาดไหน ถึงมันจะทำงานนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมันวิ่งไปหาเลยนะครับผมพี่ลองดูนะพี่คิดว่ามันจะวิ่งไปหาเลยนะถ้าเกิดอยู่ในระยะ100 เมตรนะครับผมถ้าเกิดเราหันหน้าไปนะเดี๋ยวลองไปตั้งหลักก่อนนะครับผมจะเอาแบบชนทีเดียวตายเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะผมรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะพี่อยู่ประมาณตรงนี้นะเพื่อนพี่อยู่นู่นนะเดี๋ยวเราตอดเข้าไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมยิงตัวยิงขาไปนะเลือดมี50นะครับผมพี่ สร้างประมาณ50นะครับผมก็ยิงขาเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วนะเหลือประมาณสัก17นะบอก17นะโอเคเดี๋ยวปล่อยโดนเลยนะครับผมฟืบ เอา ไอ้หาหมอกแรงเกินเอางง เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยหมอกแรงเกินอะไรวะนะเดี๋ยวให้ไปแอบก่อนนะครับผมก็สมมติว่าเราเล่น 4v4 นะครับแล้วมีเจ้าตัวนี้อยู่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนแอบนะไม่รู้มันแอบไปไหนแล้วนะ กดเลยครับ skill มาแล้วนะครับโดนปุ๊บเดี๋ยวเราหันทิศทางให้ตรงปุ๊บมันจะวิ่งไปแล้วครับผมปุ๊บระเบิดตุ้ม25หน้าเปิดระเบิดตรงนั้นเป็นสนามแม่เหล็กนะครับผมโอเคไหมคือไม่ว่าจะแอบตรงไหนก็ตามถ้าเกิดเราหันหน้าถูกทิศนะครับโดรนวิ่งไปชนเลยนะครับผมอันนี้ระยะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน พี่ให้เพื่อนพี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมว่ามันอยู่ไกลแค่ไหนนะเดี๋ยวเปิดไปเลยฟึบดูนี่ดูนะมันจะวิ่งไปนะโดรนจะอยู่หัวแล้วเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วชนเลยนะเห็นไหมแอบตรงนั้นนะครับแค่อยู่ในรัศมีไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม มันจัดการให้เลยทีนี้อยู่ข้างบนมั้งครับผมถ้าเพื่อนพี่อยู่ตรง airdrop นะเปิดปุ๊บ ปุ๊บหันให้ตรงแป๊บไปแล้ว เอามันไม่ได้บินลงนะมันไปทาง <laughs> เห็นไหมคือโดรนมันไม่ได้บินลงไปนะมันวิ่งตามบันไดลงไปอย่างนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมัน บินตามบันไดลงไปเลยเว้ยเว้ยตลกเลยว่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าดีเลยเป็นตัวที่แบบเปิดจุดได้เลยนะครับผมแต่บอกเลย skill โมโคใช้ไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมคิดว่ามันจะใช้ได้เนาะ รอบนี้ให้เปิดโคโน่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าสนามแม่เหล็กจะทำลายได้หรือเปล่านะครับผมตุ้มโอ้โหโดนอยู่นะ damage โดนอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโดนอยู่นะคือไม่ว่าจะกลางโคโน่ก็ยังโดนนะครับผมมี damage เข้าไปอยู่นะครับเพราะมันเป็นการระเบิดนะครับผมระเบิดขึ้นกระแทกนะครับผมมาดูระยะนี้อย่างไกลนะครับผมดูนะครับผม ระยะนี้พี่จะปล่อยโดนแล้วนะเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งเพื่อนพี่อยู่บนหลังคานู่นแล้วพี่เห็นแวบๆนะเห็นไหมเห็นไหม อาจจะดูในจออาจจะไม่ชัดนะครับผมความละเอียดมันต่ำมากนะครับผมดูไปเลย ฟับมันไปแล้วแค่กระโดดลงพื้นมันวิ่งไปเลยวิ่งไปแล้วก็ไประเบิดตรงนู้นตุ่ม19 ประมาณนี้เลยนะครับผมพี่ขอแปลงร่างแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวรอ cooldown นะครับผมสมมุติว่าเราจะบวกนะครับผมความสามารถของมันก็คือเปิดจุดนะครับและ slow ศัตรู 60% นะครับผมแล้วก็ลดอัตราการยิงของศัตรูด้วยนะครับผมวิ่งไปแล้วทะลุไปเลยแล้วก็ เปิดเห็นไหมเดินยังอืดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับจากการรีวิวก็ถือว่าดีถ้าเป็นตัว Attacker นะครับผม Attacker คืออะไรก็คือพวกที่จู่โจมระยะประชิดนะครับผมจะดีมากเลยเพราะว่าปล่อยโดรนไประเบิดตุ้ม แล้วเราก็บวกเลยพวกที่ใช้ลูกซองน่ะจะเก่งมากนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่พลิกเกมได้ดีนะครับผมเล่น 4v4 กดโดนเปิดขึ้นมานี่ใกล้จะตายมันเข้าไประเบิดทั้งกลุ่มเลยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ skill โมโคใช้ไม่ได้กับตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็น skill นะแต่เกิดยิงอ่ะติดแน่นอนระเบิดติดแน่นอนแต่เกิดเป็น skill ของเจ้าโดรนตัวนี้ไม่สามารถทำให้ติดสัญลักษณ์บนหัวได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ตัวนี้นะครับผมแค่1เพชรนะครับ top up ปุ๊บรับเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมง่ายๆนะครับผมสนุกสนุกนะตัวนี้ก็ดีดีเลยก็คือเป็นตัว Attacker ที่ดีเลยโอ้คิดดูแบบจะบวกอะปลายวอลเข้าไปแล้วกดโดนพุ่งเข้าไปตอนจะบวกใกล้ๆอะ คือลดอัตราการยิง35คิดดูยังหนืดหนืดเกินบอกเลยโคตรหนืดหนืดเสร็จหน้าเราแตกเลยนะครับพวกสวนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่มีเพชรนะครับผมก็แค่1เพชรเองเนาะก็ลองหาเติมดูนะครับผมแต่สำหรับคนที่หาเพชรไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เติมเพชรแล้วได้เพชรได้ไอเทมนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเขาแจกบัตรทูแบบฟรีๆนะครับผมตรงคอมเมนต์เลยก็โหลดเข้ามาเก็บ coin เยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ขอสรุปเลยเจ้า homer ก็ดีนะครับผมเป็นตัว Attacker เลย search ก็ได้ Attacker ก็ดีนะครับผม search ก็คือ search ศัตรูนะไม่มีโมโคไม่มีตัวอะไรก็ปล่อยโดนกันซักตีหนึ่งมีสัก4ตัวถ้าอัพพวกปลายบวกเก่งๆนะก็ดีเลยนะครับผมก็ ดีเลยอ่ะประมาณนี้เลย4ตัวก็มันก็ปล่อยพร้อมๆกันก็ burn damage ทั้งกลุ่มก็เป็นร้อยแล้วนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม